เจาะลึกประเด็นร้อนการเมือง เกาะติดเรื่องนิติบัญญัติกับรายการจับกระแสแลสภา
สวัสดีครับผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสแลสภานะครับพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาวันนี้อยู่กับผมคณรัฐยินดีมิตรเป็นผู้ดำเนินรายการครับคุณผู้ฟังจับกระแสและสภาในช่วงเย็นวันนี้ครับเราจะพาไปติดตามนะครับการทำงานของคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรครับกับการติดตามผลกระทบของสินค้าและธุรกิจต่างชาติต่อเศรษฐกิจไทยและผู้ประกอบการไทยพร้อมกับมีข้อสังเกตสะท้อนถึงรัฐบาลชุดใหม่นะครับต่อการดำเนินนโยบายด้านเศรษฐกิจด้วยครับ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากทางด้านของท่านสิทธิพลวิบูลย์ธนากุลนะครับท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรมาร่วมพูดคุยขณะนี้ท่านสิทธิพลอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านสิทธิพลครับ
สวัสดีคุณธนรัตน์และก็ท่านผู้ฟังครับ
ครับ เบื้องต้นสอบถามท่านสิทธิพลในฐานะประธานกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจของสภานะครับถึงที่มาที่ไปที่ทางคณะกรรมาธิการได้มีการพิจารณาประเด็นผลกระทบของสินค้าและธุรกิจต่างชาติต่อเศรษฐกิจไทยและผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะครับปัญหาสินค้าต่างชาติราคาต่ำและการประกอบธุรกิจผ่านบริษัทตัวแทนหรือนอมินีครับ
ครับยินดีครับก็ต้องบอกว่ากรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจได้รับเรื่องร้องเรียนต้องบอกว่าจำนวนมากเลยนะครับจากประชาชนจากผู้ประกอบการ
อืม ครับ
ถึงผลกระทบ ต้องบอกว่าสองอย่างหนึ่งปัญหาแพลตฟอร์ม ที่ขายสินค้าจากต่างชาติราคาถูก ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการไทยแข่งขันได้ยากแล้วก็ในสถานการณ์ปัจจุบันเราเริ่มเห็นหลายๆประเทศเขาเริ่มมีมาตรการรับมือ ผู้ประกอบการไทยเลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ประเทศเราจะปล่อยอย่างนี้เฉยๆหรือนะครับอันนั้นคือประเด็นแรกกับอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นประเด็นที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจำนวนมากเลยก็คือผลกระทบของการประกอบธุรกิจจาก
ครับ
บุคคลต่างชาติซึ่งสุ่มเสี่ยงว่าน่าจะผิดกฎหมายหรืออาศัยช่องว่างทางกฎหมายหรือที่เราเรียกว่าใช้นอมินี
ครับ
ก็ทั้งสองประเด็นนี้ครับเป็นประเด็นที่ ในฐานะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งเป็นส่วนสำคัญของสภาผู้แทนราษฎรนะครับในการติดตามตรวจสอบศึกษานโยบายต่างๆที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจกระทบต่อผู้ประกอบการต่อภาคเอกชนเราก็เลยนำเรื่องนี้เข้าสู่ระเบียบวาระประชุมเมื่อวันที่แปดสิงหาคมครับ
ครับ ทางคณะกรรมาธิการได้มีการเชิญหน่วยงานใดบ้างเข้าให้ข้อมูลข้อเท็จจริงต่อที่ประชุมและแต่ละหน่วยงานเองได้มีการให้ข้อมูลต่อที่ประชุมกรรมาธิการอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเราเชิญหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับในส่วนของภาครัฐเนี่ยเราก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดเก็บภาษีได้แก่กรมศุลกากรกรมสรรพากรเรายังเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศหรือการกำกับมาตรการการค้าระหว่างประเทศประกอบไปด้วยกรมการค้าต่างประเทศกับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับนอกจากนี้เรายังเชิญกรมพัฒนาธุรกิจการค้าซึ่งเกี่ยวข้องกับการจดทะเบียนธุรกิจนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องนอมินี เรายังเชิญสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมเพื่อมาคุยเรื่องประเด็นสินค้าได้มาตรฐานหรือไม่หรือที่เรียกว่ามีฉลากมอกหรือเปล่านะครับ
ครับ
นอกจากยังเชิญธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติมาให้ข้อมูลภาพรวมเกี่ยวกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจหรือผลกระทบอันนั้นคือในส่วนของภาครัฐครับ
ครับ
ในส่วนภาคเอกชนที่เราเชิญมาก็ประกอบไปด้วยผู้แทนของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็มีผู้แทนจากผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจอีคอมเมิร์ซหรือติดตามผลกระทบของอีคอมเมิร์ซนะครับสองสามท่านส่วนสถานการณ์นะครับก็ต้องบอกว่าเราเปิดการประชุมโดยการให้ภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
ให้ข้อมูลก่อนว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเขาได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนนะครับก็ต้องบอกว่าตัวเลขน่าตกใจครับคุณธนรัตน์
อืม ครับ
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยโดยผู้แทนนะครับซึ่งเขาติดตามผลกระทบเขาแบ่งกลุ่มอุตสาหกรรมที่เขาติดตามเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบหก กลุ่ม
อืม
ทราบว่าผมตั้งคำถามไปว่าในช่วง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีข้างหน้ามีอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบแค่ไหนเขาตอบมาว่าจาก
ครับ
สี่สิบหก กลุ่ม จะได้รับผลกระทบ ยี่สิบห้า กลุ่มครับ
โอ้ครับ
เกินครึ่ง
เกินครึ่งครับ
นะครับเกินครึ่งเขาบอกว่าสถานการณ์เนี่ยเสี่ยงเลวร้ายลงเพราะเอาแค่ช่วง ครึ่งปีที่ผ่านมานะครับปีนี้พบว่าหลายโรงงานเนี่ยเนื่องจากพอมันมีสินค้าคู่แข่งมาแข่งเยอะโรงงานไทยก็ขายได้น้อยลงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
กำลังการผลิตของหลายโรงงานเนี่ยลดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พูดง่ายๆว่าจากเดิมที่เคยจ้างงานจ้างผลิต ทำงานสามกะ
ครับ
วันนี้เหลือกะเดียว
อืม ครับ
ถ้าพูดเป็นตัวเลขจำนวนโรงงานที่ปิด เฉลี่ยแล้วช่วง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมา ปิดมากถึง หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบหก โรงต่อเดือนต้องเรียกว่าเยอะมากนะครับ
อืม ครับ
ตัวเลขสองสามตัวที่ผมเล่าให้คุณธนรัตน์กับคุณผู้ฟัง ได้เห็นภาพเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นว่าผลกระทบของสถานการณ์สินค้าราคาถูกจากต่างชาตินะครับ กระทบ ผู้ประกอบการไทยค่อนข้างรุนแรง
อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยภาคเอกชนให้ความกังวลคือ มันไม่ได้กระทบแค่มองในมิติเดียวคือสินค้าไทยแข่งขันไม่ได้แต่มันกำลังกระทบความมั่นคงของภาคอุตสาหกรรมหรือภาคการผลิตคือสินค้าหนึ่งสินค้าเนี่ยกว่าจะผลิตมาได้มันใช้ผู้ประกอบการหรือวัตถุดิบในประเทศจำนวนมากนะครับที่เราเรียกว่าเอ่อ
ครับ ครับ
supply chain นะครับหรือก็คือผู้ผลิตสินค้าที่เป็นวัตถุดิบวันนี้ถ้าสินค้าปลายทางเนี่ยเราแข่งไม่ได้
ครับ
สินค้า ถูกสินค้าต่างชาติตีตลาดก็มีแนวโน้มทำให้ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในห่วงโซ่การผลิตเนี่ยเสียหายไปด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งประเด็นนี้แหละเป็นประเด็นที่กระทบเศรษฐกิจไทยในระยะยาวหมายความว่าต่อไปเนี่ย
อืม
ผู้ประกอบการทั้งสินค้าต้นน้ำสินค้ากลางน้ำสินค้าปลายน้ำจะ เสี่ยงสุดตัวสูงนะครับ
อืม ครับ
แล้วจริงๆสถานการณ์ของแพลตฟอร์มต่างชาติที่มันน่ากังวลเนี่ยเนื่องมาจากว่าหลายท่านคงได้ยินแพลตฟอร์มใหม่นะครับที่ชื่อว่า
ครับ
Temu ที่เพิ่งมาจากต่างประเทศ
อาครับ ครับ
ซึ่งไอแพลตฟอร์มเนี่ย ผู้ประกอบการ อีคอมเมิร์ซของไทยที่เขาจับตามองแล้วก็ติดตามผลกระทบในต่างประเทศเนี่ยเขาส่งเสียงเตือนค่อนข้างรุนแรง
อืม
ว่าจากประสบการณ์ในต่างประเทศแพลตฟอร์มนี้ โตไวมากแล้วก็แย่งส่วนแบ่งตลาดสูงแล้วก็กระทบผู้ผลิตในประเทศรุนแรงครับผม
ครับ ครับ ขายถูกมากเลยครับท่านครับ
ใช่ไหมครับได้ได้เข้าไปชมวิวยังครับ
ครับ ครับ ได้ ได้เข้าไปดูเบื้องต้นแล้วครับท่านครับ
ครับครับ
ก็เรียกได้ว่ากระทบอย่างรุนแรงนะครับท่านครับในหลายประเทศ แล้วตอนนี้กำลังเข้าประเทศไทยแล้วก็เป็นที่จับตามองมากนะครับท่านครับ
ใช่ครับถูกต้องก็ถ้าให้ถ้าถ้ามีเวลาให้ผมขยายความเนี่ยไอ้แพลตฟอร์ม Temu นะครับภาคเอกชนที่เขาติดตามเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะว่าแม้กระทั่งในต่างประเทศเช่นในสหรัฐอเมริกาในยุโรปเนี่ย
ครับ
สามารถแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดจากแพลตฟอร์มรายเดิมที่เขาเก่งอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เอาชนะได้ในเวลาไม่กี่เดือนนะครับ
โอ้ ครับ
Temu เนี่ยสามารถเติบโตเกินสิบเท่าต่อเดือนยอดขายนะเกินสิบเท่าต่อเดือนมันไม่ใช่ต่อปีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วในอนาคตจะขยายไปสู่ออฟไลน์คือไปเปิดเป็นร้านที่มันไม่ใช่อยู่แต่ออนไลน์ด้วยนะครับ
อืม
ก็เสี่ยงกระทบค่อนข้างเยอะถ้าพูดง่ายๆคือ Temu เนี่ยกำลังทำให้สินค้าจากโรงงาน ในต่างประเทศถึงมือ
ครับ
ผู้บริโภค เมื่อก่อนเราอยากซื้อของจากโรงงานนี่ต้องซื้อเป็นโหลต้องต้องซื้อเป็นลังต้องซื้อเป็นแบบร้อยชิ้นพันชิ้นตอนนี้โรงงานเขาบอกว่าเขายินดีขายให้ผู้บริโภคแบบชิ้นเดียวก็ขายเพราะงั้นทั้งถูกแล้วก็สะดวกและ Temu เนี่ยเป็นขึ้นชื่อเรื่องการส่งด้วยค่าส่งราคาถูกมาก
ครับ อืม ครับ อืม
ถ้าคุณไม่พอใจสินค้าคุณสามารถส่งคืนเขาได้ไม่เสียค่าส่งเนี่ยนะครับ
ครับ
จาก ประสบการณ์ในต่างประเทศก็เลยค่อนข้างน่ากังวล
ครับภายหลังการพิจารณาในประเด็นดังกล่าวแล้วครับท่านสิทธิพลครับทางคณะกรรมาธิการได้มีการสะท้อนข้อสังเกตถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการให้ความสำคัญกับผลกระทบของสินค้าและธุรกิจต่างชาติต่อเศรษฐกิจไทยและผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะปัญหาสินค้าต่างชาติราคาต่ำและการประกอบธุรกิจผ่านบริษัทตัวแทนหรือนอมินีอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับข้อเสนอซึ่งจริงๆก็มาจากภาคเอกชนเนี่ยครับที่เป็นคนยกขึ้นมาแล้วในส่วนที่กรรมาธิการหลายท่านซักถามเนี่ยก็เห็นว่ามีประโยชน์เอาเรื่องแรกนะครับสิ่งที่ภาคเอกชนแสดงความกังวลก็คือภาคเอกชนเห็นว่าไอ้การแข่งขันของธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันเปลี่ยนไปไวมากใช่ไหมครับเปลี่ยนทุกเดือนโตทุกเดือนโดยเฉพาะอย่าง
ครับ อืม
Temu เนี่ยเออหรืออีคอมเมิร์ซเนี่ยบางทีเราอาจจะบอกได้ว่าความเร็วเนี่ยเปลี่ยนเป็นรายวินาที คือมันเปลี่ยนไวมากอัลกอริทึมของมันการพัฒนาสินค้าการเก็บข้อมูลลูกค้าการเก็บข้อมูลผู้บริโภคมันเปลี่ยนไวมาก วันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหา ก็คือส่วนราชการไทยกระทรวงต่างๆเนี่ยมันหลายกระทรวงมาก
ครับ
แล้วก็แก้ปัญหาช้ามากเมื่อเทียบกับ
อืม
ความไวของปัญหาคือปัญหาไปไวแต่การแก้ปัญหาไปช้าคือ
ครับ
speed ต่างกันเยอะนะครับ
ครับ
หน่วยงานภาคเอกชนก็เลย ตั้งคำถามหรือเสนอว่าเป็นไปได้ไหมที่จะมีการทำงานร่วมกันที่เรียกว่าบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอีคอมเมิร์ซเนี่ยไว้ที่เดียวเพื่อให้แก้ปัญหาได้ไวขึ้นนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าไอ้เทคโนโลยีบนอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันเปลี่ยนไปไวมากถ้าเรายังแก้ปัญหาด้วยอัตราความเร็วเท่าเดิมเนี่ยก็เสี่ยงว่าจะรับมือมันไม่ทันนะครับ
อืมครับ
อันนี้คือประเด็นแรก
ครับ
ประเด็นที่สองเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นมาตรการเร่งด่วนเลยตอนนี้ในการ จัดการกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องการตรวจสอบคุณภาพสินค้านะครับก็ต้องบอกว่าคุณภาพสินค้าเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่ผู้ประกอบการให้ความสนใจถามว่าเพราะอะไรเพราะสินค้าหลายอย่างเนี่ยเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยซึ่งค้าขายกันเยอะบนอีคอมเมิร์ซ ถ้าเป็นผู้ประกอบการไทยโรงงานไทยผลิตจะขายได้คุณต้องไปขอมอกใช่ไหมครับ
ครับ
คุณต้องไปขอสัญลักษณ์มอกเพื่อพิสูจน์ว่าสินค้าคุณได้มาตรฐาน ใช้แล้วไม่ ไฟไหม้ใช้แล้วไม่ไฟช็อตนะครับแต่ว่าสินค้าจากต่างชาติเนี่ยซึ่งราคาถูกมากห้าบาทสิบบาทเนี่ย
ครับ
กำลังเข้าประเทศไทยเราโดยที่ไม่มีมอกจำนวนมาก
อืมครับ
เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งเนี่ยมันสร้าง อันตรายต่อผู้บริโภค เมื่อไปใช้
ครับ
ในมุมหนึ่งก็กระทบผู้ผลิตเพราะผู้ผลิตไทยเนี่ยต้นทุนสูงกว่าการที่เขาจะได้มอกมาเขาต้องมีต้นทุนทั้งนวัตกรรมต้องมีต้นทุนทั้งการติดต่อราชการใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้นทุนเขาแพงกว่าสินค้าจากต่างชาติแน่นอน ดังนั้นเขาจึงสะท้อนว่าอย่างน้อยเนี่ยการบังคับ เรื่องมอกเนี่ยรัฐบาลต้องเร็วแล้วก็เข้มงวดกว่านี้ เพราะถ้าวันนี้คุณธนรัตน์ไปดูในแพลตฟอร์มจะพบว่ามีสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าที่ต้องมีมกหรือแม้กระทั่งอาหารเสริมยาที่ต้องมีอย.ขายจำนวนมากโดยไม่มีฉลาก
ครับ
ซึ่งกระทบหรืออันตรายต่อผู้บริโภคนะครับและประเด็นนี้ก็เป็นสิ่งที่ภาคเอกชนร้องเรียนว่าควรควรจะต้องไปเร่งทำแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องโน้ตไว้และเป็นข้อเสนอแนะสำหรับรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ
คือถ้าเรามองผ่านเนี่ยเราก็บอกว่าอ้าวไปตรวจจับมอกนะครับแต่สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลสำคัญคือปัจจุบันเนี่ยเชื่อไหมว่าเรามีมอกที่เราเรียกว่ามอกบังคับเนี่ยแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่มาตรฐานหมายถึงว่ามันน้อยมาก
อืม ครับ
หมายความว่าเอาเข้าจริงเนี่ยต่อให้เขาไปตรวจจับเต็มที่เนี่ยมันก็มีสินค้าอีกหลายอย่างที่ไม่สามารถไปตรวจจับได้
อืม
ดังนั้นสำนักสำนักมาตรฐานอุตสาหกรรมโดยกระทรวงอุตสาหกรรมหรือรัฐบาลเนี่ยก็ต้องเร่งเพิ่มจำนวนมกบังคับให้มากขึ้นให้ทันกับจำนวนสินค้าที่ขายผ่านอีคอมเมิร์ซนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับมกอยเนี่ย
ครับ ครับ
จริงๆทางกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยเคยเสนอไปแล้วนะครับจริงๆโดยกรรมาธิการเนี่ยก็ผลักดันเรื่องนึงสำเร็จก็คือเรื่องการที่เสนอให้รัฐบาลเก็บภาษีสินค้าที่มาจากต่างชาติที่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้เก็บภาษีค่าเพิ่มนะครับเข้าใจว่าเคยไปคุยกับคุณธนรัตน์ด้วยประเด็นเนี้ยรัฐบาลทำแล้วนะครับตอนนั้นเราเสนอด้วยซ้ำว่าเรื่องมกอยเนี่ยจริงๆรัฐบาลควรกำกับให้แพลตฟอร์มเช่น
ครับ ครับ อืม
Lazada Shopee นะครับที่เขาขายสินค้าควรให้มีการกรอกมกหรืออย.อัตโนมัติไปเลย
อืม
คุณขายปลั๊กไฟคุณขายปลั๊กพ่วงคุณขายอาหารเสริมมีช่องให้กรอกเลย
ครับ
เลขมกอะไรเลขอย.อะไรแล้วก็ลิงก์กับระบบหลังบ้านของมก
ครับ
ลิงก์กับระบบหลังบ้านของอย.ตรวจเลยว่าเป็นเลขจริงหรือเปล่าเพราะวันนี้มีหลายสินค้าโทรว่ามีมกอย.แต่เอาไปเลขคนอื่นมาใส่นะครับนี่คือตัวอย่าง
ครับ ครับ
เทคโนโลยีก็สามารถช่วยทำให้แก้ปัญหาได้ไวขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้คือข้อเสนอข้อที่สอง
ครับ
ข้อเสนอข้อที่สามเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจก็คือเป็นเป็นข้อเสนอที่เราได้ได้ได้จากที่ประชุมเขาบอกว่าในเมืองนอกเนี่ยแพลตฟอร์มไปประกอบธุรกิจที่ไหนหลายประเทศรัฐบาลหลายที่เขากำหนดว่าต้องมีผู้แทนตามกฎหมายหรือ legal representative ในประเทศนั้น
อืม ครับ
วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามาประกอบธุรกิจในบ้านเราเราไม่สามารถไปกำกับเขาได้เพราะเขาไม่มีตัวตนอยู่
ครับ
เราเก็บภาษีเขาไม่ได้อันนี้เป็นข้อเสนอหนึ่งที่อยากให้รัฐบาลไปดูเพราะเราไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่ค้าขายบนอีคอมเมิร์ซนะครับเราควรไปดูว่าอเมริกายุโรปเนี่ยเขามีนโยบายแบบไหนแล้วก็ลองนำมาศึกษาเพื่อทำให้เราสามารถกำกับแพลตฟอร์มที่อยู่ต่างชาติเหล่านี้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ข้อเสนอข้อที่สี่เนี่ยที่เราเสนอก็คือผมคิดว่าวันนี้ในต่างประเทศเขาเริ่ม take action ละเราเห็นข่าวในอินโดมาเลเซียที่ข้างๆเราเนี่ยเริ่มมีมาตรการภาษีสำหรับรับมือสินค้า จากบางประเทศครับ
ครับ
เราเห็นอเมริกายุโรปที่มีการขึ้นภาษีเพื่อตอบโต้สินค้าจากบางประเทศนะครับ
ครับ
เราก็ถามว่าในเมืองไทยเนี่ยถามกรมสรรพากรถามกรมศุลกากรถามกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกรมการค้าระหว่างประเทศว่ามีเรื่องแบบนี้ไหมท่านคิดตั้งหรือยังก็พบว่าวันนี้หน่วยงานอาจจะทำเรื่องนี้ช้าอยู่
อืม
เราก็เลยเสนอว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีเช่นกระทรวงการคลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการกำกับมาตรการการค้าระหว่างประเทศเช่นกระทรวงพาณิชย์เนี่ยควรดูบทเรียนในต่างประเทศเพื่อรับมือนะครับในการออกมาตรการใหม่ๆเพื่อจะได้รับมือปัญหาได้ไวขึ้นแล้วก็เหมาะสมขึ้นนะครับ
ครับ
สุดท้ายในประเด็นเรื่องสินค้าหรือการประกอบธุรกิจของนอมินีหรือคนต่างชาติเนี่ยที่ผิดกฎหมายครับย้ำว่าเราดูเฉพาะที่ผิดกฎหมายนะเราก็ตั้งคำถามสำหรับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าคือก็ต้องยอมรับว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยปัจจุบันอาจจะมีทรัพยากรก็คือจำนวนเอ่อเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอกับจำนวนธุรกิจที่เปิดและเขาต้องไปตรวจสอบนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องเพิ่มงบประมาณเพิ่มทรัพยากรให้เขาแต่ส่วนหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือว่า
ครับ ครับ ครับ
กรมพัฒนาธุรกิจการค้าอาจจะต้องมุ่งเป้านะครับในในบางพื้นที่หรือบาง ประเภทธุรกิจที่เห็นชัดเจนว่าเป็นเกี่ยวกับนอมินีนะไม่ว่าจะในจังหวัดที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับการท่องเที่ยวหรือในเขตบางพื้นที่ของกรุงเทพที่มีคนต่างชาติพักอยู่เยอะแล้วเราก็เห็นว่ามีธุรกิจที่สุ่มเสี่ยงเป็นนอมินีเยอะเลยนะครับว่า
ครับ อืม ครับ
ถ้ารัฐบาลสื่อสารชัดเจนมุ่งเป้าชัดเจนเนี่ยก็จะทำให้ ธุรกิจเหล่านี้เกรงกลัวกฎหมายมากขึ้นนะก็อีกส่วนหนึ่งเราพบว่า
ครับ
ธุรกิจเหล่านี้ ตอนจะก่อตั้งเนี่ยเขาต้องพึ่งพาสำนักบัญชีสำนักกฎหมายซึ่งพบว่าสำนักบัญชีสำนักกฎหมายเนี่ยดูจะมีส่วนสำคัญในการช่วยให้บริษัทนี้จัดตั้งสำเร็จรัฐบาลก็
อืม
ดูสำนักบัญชีหรือสำนักกฎหมายเลยว่าเขาทำถูกกฎหมายหรือเปล่าเขาให้ข้อเสนอแนะที่สุ่มเสี่ยงถูกกฎหมายหรือเปล่าก็จะเป็นการป้องปรามในเบื้องต้นไว้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นห้าข้อเสนอที่กรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจเอ่อสื่อสารไปยังรัฐบาลว่า ปัจจุบันเป็นปัญหาใหญ่ละรัฐบาลน่าจะเร่งมือในการออกมาตรการที่เหมาะสมเพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้ประกอบการที่เขามีข้อร้องเรียนมานะครับ
ครับ คุณผู้ฟังต้องบอกว่าเนี่ยเราได้คุยกันเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆแล้วก็เรียกได้ว่าส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการไทยเป็นอย่างมากนะคุณผู้ฟังก็หวังนะครับเป็นอย่างยิ่งว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อได้รับทราบข้อสังเกตของกรรมาธิการแล้วจะได้นำไปเร่งดำเนินการนะครับทีนี้ครับมาถึงอีกเรื่องสำคัญที่เราคุยกันก็คือเรื่องของการที่มีการสะท้อนความเห็นครับถึงกรณีที่ผ่านมานะครับจากการที่กรรมาธิการได้มีการติดตามการแก้ปัญหาและพัฒนาเศรษฐกิจไทยของรัฐบาลชุดก่อนหน้านี้ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยที่มีท่านเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นหัวหน้าครม.เศรษฐกิจพบปัญหาเศรษฐกิจในมิติใดบ้างครับ
โอเคครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับก็ก็ต้องบอกว่าเอ่อปัจจุบันสถานการณ์เศรษฐกิจไทยก็น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับเอ่อส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาจากการที่รัฐบาลใช้เงินผ่านงบประมาณได้ช้านะครับ
อืม
กับอีกส่วนหนึ่งก็มาจากการที่รัฐบาลเนี่ยอาจจะรอเม็ดเงินคือสะสมเม็ดเงินไปใช้เพื่อโครงการสำคัญก็คือ Digital Wallet นะครับก็เลยทำให้ไอ้เงินบางส่วนเนี่ยที่ควรจะใช้ระหว่างทางเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหรือช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ถูกใช้
ครับ อืม
เพราะมันเก็บไปไว้ใช้ทีเดียวนะครับอันนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็น
ครับ
เอ่อสาเหตุที่ทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเนี่ยใช้กระสุนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยไปน้อยเกินไปนะซึ่งก็ต้องเป็นประเด็นที่ทางทางพรรคในตอนนั้นคือพรรคก้าวไกลนะครับตั้งคำถามว่าเออถ้าท่านเห็นว่าเศรษฐกิจมีปัญหาจริงหรือมีวิกฤตขนาดเนี้ยท่านไม่ควรรอแล้วแหละซึ่งเราก็เห็นด้วยว่าไม่ควรรอนะท่านควรจะแบ่งเงินบางส่วนให้มาทำนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์ของเอ่อการใช้งบประมาณภาพรวมที่ล่าช้าและการที่รัฐอาจจะแบ่งเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจน้อยไปเพื่อเก็บเงินไปไว้ใช้ในโครงการสำคัญมันก็เลยทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับแต่ถ้ามาดูในรายตัวเราจะพบว่าเอ่อไม่ได้แย่ทุกตัวนะครับหลายตัวเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ดีเช่นการบริโภคภาคเอกชนนะครับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยเพิ่งแถลงข่าวเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมก็คือเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนนี้นะครับก็คือใหม่มากๆนะให้ตัวเลขมาก็คือเราพบว่าตัวที่ยังดีอยู่เนี่ยคือการบริโภคภาคเอกชนก็คือโตอยู่ที่
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงไตรมาสสองอันนี้เรียกว่าใช้ได้อีกตัวหนึ่งที่ดีก็คือเอ่อการท่องเที่ยวนะครับการส่งออกบริการนะครับโตเกือบยี่สิบเรียกว่าสองตัวนี้เป็นตัวช่วยพาเศรษฐกิจไทยในครึ่งปีที่ผ่านมา
อืม ครับ อืม ครับ
ต้องจับตัวเรื่องนี้ให้ดีเพราะเดี๋ยวเราจะได้บอกได้ว่าแล้วรัฐบาลควรมีมาตรการแบบไหนในการดูแลเศรษฐกิจไทยนะครับก็คือการบริโภคเอกชนดีอยู่แล้วการท่องเที่ยวดีอยู่แล้วไปดูว่าตัวไหนที่ไม่ดีนะครับเราพบว่าตัวที่ไม่ดีมากๆคือการลงทุนทั้งของภาคเอกชนและภาครัฐการลงทุนภาครัฐไม่ดีเพราะอะไรก็เพราะว่าการใช้งบประมาณล่าช้าใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยมันสะท้อนหลายอย่างการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยเราพบว่าในไตรมาสสองติดลบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้ ครับ
นะครับการลงทุนภาคเอกชนนี่มันสะท้อนความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ
ครับ
นั่นหมายความว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาของรัฐบาล ของท่านนายกท่านที่แล้วนะครับ
ครับ
บริหารมาเกือบหนึ่งปีเนี่ยเอกชนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นในเร็ววันพอเอกชนไม่เชื่อมั่นเขาก็ไม่ลงทุนถูกไหมเพราะว่าการเขาจะลงทุนเขาต้องมั่นใจว่าผลิตสินค้าแล้ว
อืม ครับ
มันจะขายได้
ครับ
ลูกค้าจะซื้อจะดีขึ้นไอ้ตัวนี้จึงเป็นตัวสำคัญที่รัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของนายกท่านใหม่เนี่ยอาจจะต้องขบคิดให้หนักว่าจะทำให้ภาคเอกชนเชื่อมั่นได้อย่างไร
อืม
ซึ่งถ้าเจาะไปในรายภาคก็จะเห็นว่าการลงทุนเนี่ยถ้าเป็นในภาคที่กับบริการเนี่ยถือว่าดีตามการท่องเที่ยวการขนส่งดีการค้าดีใช้ได้นะครับแต่ตัวที่ไม่ดีก็คือภาคก่อสร้างก็คือการการกำทำโรงงานขนาดใหญ่อสังหาริมทรัพย์นะครับคือการลงทุนขนาดใหญ่เนี่ยเอ่อภาคเอกชนเนี่ยไม่เอาด้วยนะครับอย่างอย่างมองสัญญาณเศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีนัก
ครับ อืม ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยก็ถ้าเทียบกับภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์เวียดนามก็ต้องบอกว่า จี ดี พี ในไตรมาสสองของปีนี้เขาดีกว่าเราทั้งนั้นครับเขาโตประมาณ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง หกเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับเวียดนามเกือบ
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไทยเราโตต่ำมากคือที่
อืม
สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็เป็นโจทย์หลักที่รัฐบาลของท่านนายกท่านใหม่เนี่ยอาจจะต้องเร่งแก้ปัญหาครับจะสร้างความเชื่อมั่นได้อย่างไรจะ ทำให้เกิดการลงทุนของภาคเอกชนได้อย่างไรหรือถ้าพูดให้ชัดเนี่ยวันนี้การบริโภคภาคเอกชนไม่มีปัญหาหรอกเขาใช้ตังค์อยู่แล้วแต่ทำไงให้นักลงทุนกล้าลงทุน
ครับ อืม
ทำไงให้โรงงานกล้าที่จะผลิตสินค้าทำไงให้ผู้ประกอบการกล้าที่จะขยายการผลิตนะครับ
ครับ ทีนี้ครับมาถึงการสะท้อนข้อสังเกตถึงรัฐบาลชุดใหม่นะครับ ภายใต้การนำของนั่นแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านเศรษฐกิจครับ ต่อการดำเนินนโยบายแก้ปัญหาและพัฒนาเศรษฐกิจไทยครับ
โอเคครับผมคิดว่าโจทย์ของเศรษฐกิจไทยตอนนี้อาจจะมีสองส่วนใช่ไหมครับคือระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ
ครับ
จริงๆผมเนี่ยอันนี้อาจจะพูดในฐานะนอกจากประธานกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะพูดในมุมนึงที่เป็นพรรคฝ่ายค้านด้วย
ครับ
เราเราเห็นตรงกับรัฐบาลนะว่าเศรษฐกิจมีปัญหานะครับต้องการการกระตุ้น แต่วันนี้น่าจะเป็นโจทย์ว่าเอ่อรัฐบาลจะแบ่งการกระตุ้นยังไงให้มันเข้าเป้าทำยังไงให้มันไม่ล่าช้านะครับสิ่งหนึ่งที่เราเรียกร้องรัฐบาลคือรัฐบาลอาจจะต้องเริ่มมีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างจริงจัง โดยไม่ไปรอโครงการใดโครงการหนึ่ง แล้วทำให้มันล่าช้าเกินนะครับนั่นคือเรื่องแรก
ครับ
นี่คือระยะสั้นที่ควรต้องทำอย่างที่สองเนี่ยโจทย์ของเศรษฐกิจไทยวันนี้มันไม่ใช่เรื่องการบริโภค
ครับ
มันเป็นเรื่องการผลิต อย่างที่ผมฉายตัวเลขให้เมื่อกี้ให้คุณธนรัตน์กับผู้ฟังได้เห็นนะครับการบริโภคของภาคเอกชนการบริโภคของภาคประชาชนโตดีอยู่โตดีมาทั้งปีที่ปีนี้และปีที่แล้วนะครับปีละ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับโตดีตลอดแต่วันนี้คือภาคการผลิตครับโจทย์ของรัฐบาลคือจะปรับโครงสร้างภาคการผลิตยังไงเพื่อทำให้มันมีความหวังให้มันส่งออกได้ให้มันแข่งกับต่างประเทศได้อันนี้คือโจทย์สำคัญ
ครับ อืม
อันนี้คือเรื่องแรกที่รัฐบาลต้องคิดว่าภายใต้การนำของท่านนายก ท่านใหม่
ครับ
จะมี นโยบายในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจอย่างไร ผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆสองอย่างนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะต่อยอดมาจากรัฐบาลที่แล้ว อย่างแรกก็คือรัฐบาลเราเนี่ยพยายามดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ เช่นเอ่อให้มาตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยหรือ อี วี อย่างที่เราได้ยินกันนะครับ
ครับ
ซึ่งรัฐบาลก็กระตุ้นผ่านการอุปโภค กระตุ้นผ่านการให้คูปองเพื่อได้ส่วนลดในการซื้อรถไฟฟ้า โดยคาดหวังว่าเมื่อโรงงานมาตั้งแล้วจะไปอุดหนุนผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศ ไปปัดน้ำฝนกระจกข้างล้อรถ คาดหวังอย่างนั้น
ครับ
รวมถึงคาดหวังให้แรงงานไทยได้เข้าสู่โรงงาน อี วี ด้วย แต่วันนี้ผ่านมาเป็นปีละนะครับกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจก็ติดตามเรื่องนี้โดยเชิญผู้ประกอบการไทย
อืม ครับ
ผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยมาหารือ เขาก็บอกว่าดูแนวโน้มแล้วเนี่ยเขาขายไม่ได้เลย เขาขายได้น้อยมาก
ครับ
อันนี้เลยเป็นโจทย์สำคัญว่าเวลาเราดึงดูดการลงทุนมาเนี่ย มันจะสร้างการจ้างงานในประเทศได้แค่ไหน สร้างการลงทุนในประเทศได้แค่ไหน จึงเป็นโจทย์สำคัญ
ครับ
แน่นอนเราต้องการเงินลงทุนจากต่างประเทศ แต่เราก็คาดหวังว่าให้เขามาสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับประเทศเราด้วยนะครับ
ครับ
ดังนั้นจริงๆเรื่องนี้ผมเคยอภิปรายในสภาไปแล้ว เราคาดหวังว่าตัวอย่างเช่น อี วี เนี่ย เราต้องมีมาตรการสำคัญเพื่อทำให้ผู้ผลิตชิ้นส่วน ซึ่งมีเกี่ยวข้องเนี่ยหลายพันกิจการนะครับ สามารถเข้าห่วงโซ่
ครับ
อี วี ใหม่ให้ได้
อืม
หรือแรงงานซึ่งมีเกือบล้านคนในอุตสาหกรรมรถยนต์ใช้น้ำมันหรือรถยนต์สันดาปเนี่ยจะทำไงให้เขาไปเป็นแรงงานในโรงงาน อี วี ได้
ครับ
ถ้าเราไม่เตรียมเขาไม่ปรับทักษะเขาสุดท้ายแรงงานไม่ได้ประโยชน์เลยนะครับ จากการลงทุนใหม่ของรัฐบาล
ครับ
หรืออีกเรื่องหนึ่งเช่นรัฐบาลไปชวนบริษัทต่างชาติมาลงทุนเป็น Data Center อยากให้เป็นขับ
อืม
Data Center ถามว่าดีไหมดีนะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าธุรกิจประเภทนี้นี่สร้างงานน้อยมากนะครับ เปิดเข้าไปเนี่ยอาจจะมีแต่เครื่องเอ่ออิเล็กทรอนิกส์วางไว้ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้บางทีนำเข้ามาซื้อมาจากต่างประเทศด้วยซ้ำเขามาใช้อะไรเรา เขามาใช้ที่ดินเรา เขามาใช้ไฟเรา
ครับ
แค่นั้นเอง ก็ต้องถามว่าถ้ารัฐบาลไม่คิดต่อ ไม่พัฒนาให้เป็นอุตสาหกรรม เอ ไอ อุตสาหกรรม Data อุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์ได้ ประเทศไทยก็ได้ประโยชน์น้อยจากการลงทุนใหม่ๆแบบนี้นะครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นจุดสำคัญของนายกรัฐมนตรีท่านใหม่ ว่าจะวางนโยบายส่งเสริมการลงทุนอะไร จะปรับโครงสร้างภาคการผลิตของไทยแบบไหน เพราะนี่คือจุดสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจไทยกลับมาโตได้นะครับกระตุ้นผ่านการบริโภคอย่างเดียวควรใช้แค่ระยะสั้น
ครับ
ในช่วงเวลาที่จำเป็น แต่โจทย์สำคัญคือจะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยระยะยาวอย่างไรนะครับ
อืม
ประเด็นที่สองก็อาจจะเป็นประเด็นที่เราคุยกันไปแล้วเป็นประเด็นเร่งด่วนก็คือวันนี้เราได้รับผลกระทบเยอะจากธุรกิจนอมินอ นอมินี
ครับ ครับ
ต่างชาติได้รับผลกระทบเยอะจากสินค้าราคาถูกจากแพลตฟอร์มต่างชาติรัฐบาลก็ต้องเร่งแก้ไขเพราะมันกำลังทำให้ผู้ประกอบการไทยที่แย่อยู่แล้วอ่อนแอลงไปอีกวันนี้โรงงานไทยสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ดีอยู่แล้วกลับเจออย่างนี้เข้าไปอีกก็อยู่ยากครับ
ครับ
และสุดท้ายผมคิดว่ารัฐบาลนี้จะเป็นต้องต้องกำหนดให้ชัดเช่นวันนี้ใครควรรับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเช่น เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งเอ่อจ้างงานจำนวนมาก เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยทั่วทุกพื้นที่ทั่วทุกภูมิภาคจะมีนโยบายเร่งด่วนเพื่อเขายังไงทั้งเชิงรายได้เชิงหนี้สิน เชิงพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของเขานะครับนี่ก็เป็นโจทย์ที่ผมคิดว่าอย่างน้อยสามโจทย์ที่รัฐบาลภายใต้การนำของนายกท่านใหม่ต้องตีให้แตกครับ
ครับ ครับผู้ฟังวันนี้ก็ชัดเจนนะครับสำหรับการทำงานของคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรกับการติดตามผลกระทบของสินค้าและธุรกิจต่างชาติต่อเศรษฐกิจไทยและผู้ประกอบการไทยพร้อมกันนี้ท่านสิทธิพลประธานกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจเองก็ได้มีการสะท้อนข้อสังเกตนะครับไปถึงรัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเร่งแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเป็นผลกระทบขนาดใหญ่นะครับที่ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการไทยจำนวนมากครับนอกจากนี้ครับท่านสิทธิพลก็ได้มีการสะท้อนข้อสังเกตนะครับถึงรัฐบาลชุดใหม่ต่อการดำเนินนโยบายด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยกลับมารุ่งเรืองรุ่งโรจน์อีกครั้งครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านสิทธิพลวิบูลย์ธนากุลครับประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎรที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณธนรัตน์ครับไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ฟังสำหรับรายการจับกระแสและสภาในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการจับกระแสและสภาได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาวันนี้ผมคณรัฐยินดีมิตรขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ